แล้วคำว่า Digital Family อะค่ะ ซึ่งเป็นคำที่สังคมต้องต้องไปถึงอยู่แล้วอะค่ะ ทุกครอบครัวค่ะไม่ว่าจะเป็นระดับไหนจะยกระดับ
ค่ะ ค่ะ
up skill re skill เขาหรือยังไงก็ตามแต่ ในส่วนของพมเองอะค่ะทำงานด้านนี้หรือมีนโยบายขับเคลื่อนด้านนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ทางนโยบายเมื่อวันที่เจ็ดนะคะเจ็ดมีนาคมนะคะ ท่านวราวุฒิศิลปอาชานะคะ ท่านรัฐมนตรีนะคะ ท่านก็ได้มี meeting นะคะ ที่จะคุยกันนะคะ กับทีมของ ยู เอ็น ระดับชาตินะคะ ท่านท่านก็ได้ไปด้วยเนาะอยากให้เล่าสถานการณ์ช่วงนั้นว่าเป็นยังไงบ้างที่ท่านได้เข้าไปประชุมร่วมอะค่ะ
ครับผมไปครับ ผมเรียกว่าเป็นการพบปะเวิร์กช็อปครั้งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ผมเคยร่วมด้วยนะครับ ผมเองไม่เคยไม่เคยมีเขาเรียกไม่เคยมีbackground ในการทำงานกับทางพมนะฮะแต่วันนั้นด้วยความว่าผมไปไขว่คว้าหาว่า คำว่าเจ้าภาพในการสร้างครอบครัวยุคดิจิทัลอยู่ที่พมหรือเปล่า ก็ได้รับจดหมายเชิญไปนะฮะผมได้ไปร่วมด้วยครับ ผมได้ไปเดินอยู่ในงาน แล้วก็ที่บอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเวิร์กช็อปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยเป็นเพราะว่าเอา pain point หรือว่าจุดที่น่าสนใจที่กำลังกระทบกระทั่งต่อสังคมครอบครัวโดยรวมเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงผู้สูงวัยที่มีปริมาณมากนะครับ พบว่าพบว่ามีหลายมิติมากครับที่เขามีการ extract หรือดึงออกมา แล้วพบว่ามีเรื่องของความเป็น digital family ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยเองที่ต้องใช้ดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ไปจนถึงวัยทำงาน ไปจนถึงทุกมิติเลย แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการเรียกว่าดึงออกมาแล้ว ส่งกลับเข้าไปในครอบครัวโดยตรง แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าวันนั้นเนี่ยโดยท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยรวมไปถึงกับผู้บริหารของพมเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มกันเป็นทั้งหมด ห้า กลุ่ม แล้วให้ทุกกลุ่มเนี่ย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเวียนเวียนจนครบทุกๆ กลุ่ม เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจว่าในสังคมปัจจุบัน ถ้าเป็นนี่คือปัญหาเราต้องแก้ด้วยอะไร ส่วนเราแน่นอนเราก็ยืนพื้นอยู่ตรงเรื่องของครอบครัว แล้วก็เราก็นำเสนอแล้วก็มองหาเรื่องครอบครัวดิจิทัล ก็เริ่มเป็นที่มาว่าทำไม พี่ถึงมาอยู่ที่กับเราที่นี่วันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้ความสำคัญด้านครอบครัวนะคะ เมื่อกี้อย่างที่คุณมิกิถามนะคะ คุณมิกิถามว่าเออมีการรองรับอะไรบ้างนะคะ ซึ่งการรองรับอันนี้เราดึงนะคะ เรามีงานวันครอบครัววันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เราให้ความสำคัญด้านครอบครัว
ครับ
ในการพบปะพูดคุยกันท่านสังเกตไหมคะ ซึ่งตรงกับ วันสงกรานต์ที่หยุดยาวเห็น
ครับ
เราดึงออกจากโซเชียลเพื่อมาหามาสัมผัสนะคะ มาใกล้ชิดกันโดยไม่ได้ใช้ดิจิตอลนะคะ
อืม
สอง เรื่องสัมพันธภาพ เราจะเน้นเรื่องสัมพันธภาพบุคคลในครอบครัวให้มากขึ้น นะคะ เช่นเออมีการมีวันอาทิตย์ทุกวันเป็นวันครอบครัว หรือทุกวันเป็นวันครอบครัว แต่เน้นหนึ่งวันที่เป็นวันครอบครัว พยายามที่ให้ลูก พ่อแม่นะคะ มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็สร้างพื้นที่เรียนรู้อย่างที่คุณจอโนโวทำนะคะ สร้างพื้นที่เรียนรู้ให้ออกมาทำกิจกรรมครอบครัวนะคะ ก็จะประชาสัมพันธ์ด้านนี้ค่ะ